ค่ะไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็มีเทศกิจ
ครับ
ยืนด่ากราดประชาชนที่สกลนคร
อืม
แล้วไม่ได้ว่าอย่างเดียวนะ
ฮะ
ในมือถือมีดด้วยแล้วก็เดินไปเดินมาลองดูภาพค่ะ
เออ
มึงมานี่มึงมานี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
มึงอะไรมานี่
มานี่
มานี่
คันไหน
มึงมีสิทธิ์อย่างมึงเอินกู
คันไหน รถตู้คันไหน
ออกไปคุยกับกูข้างนอก
รถตู้อยู่ไหน
อยู่ที่สำนักงานมึงออกไปกับกูข้างนอก
รถตู้คันไหน
เร็วเร็ว ใจบ้านเรื่อง
อ๋อ
ผู้เสียหายอายุ 39 ปีแล้วเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะเอามาเป็นหลักฐานไปแจ้งความเอาผิดฐานหมิ่นประมาทกับพนักงานเทศกิจอัตราจ้างทั่วไปของเทศบาลแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองสกลนครค่ะอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าอาคารเดี๋ยวดูนะคะนี่
ฮะ อืม นี่
อันนี้แหละ เทศกิจคนเดิมแล้วคุณผู้ชมสังเกตในมือ
นี่
เห็นไหม ในวงกลมฟึบ
ฟิว อา
เหมือนมีดด้ามพระ
ครับ
แล้วตอนแรกยืนว่าผู้ชายเสื้อเหลืองก่อน
อืม
และหลังจากนั้นเหมือนโยนอะไรสักอย่างในมือลงไปที่ท้ายกระบะ
ก็น่าจะมีดนั่นแหละ
นั่นแหละในมือนั่นแหละแล้วก็ขับรถกระบะออกไปผู้เสียหายบอกกับทีมข่าวบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยเดินทางมาติดต่อทำธุระที่เทศบาลแห่งนี้เป็นประจำค่ะตัวเขาเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ในวันเกิดเหตุก็มาทำธุระเหมือนเดิมทีนี้ไปแวะทักทายเพื่อนที่เคยร่วมงานกันจู่ๆเทศกิจนายนี้ก็เข้ามาแล้วก็มาชี้ด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายพยายามจะกวักมือเรียกให้เขาออกไปคุยข้างนอกทั้งๆที่ตัวเขาบอกเอ้ยเขาไม่เคยรู้จักเลย
อาอา
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หลังจากเหตุนี้เกิดขึ้นกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยเพราะผมต้องมาติดต่อราชการที่นี่บ่อยๆ
มานี่ คันไหน คันไหน รถตู้คันไหน รถตู้อยู่ไหน
แล้ว ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเท่าที่รู้มาเทศกิจนายนี้ชอบมีปากเสียงกับภรรยาที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันบ่อยๆแล้วก่อนเกิดเหตุการณ์ทางต้นสังกัดก็มีการคาดโทษในความผิดลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วด้วยค่ะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ คันไหน
เจ้าที่เทศกิจเป็นผู้รักษากฎหมายเนาะรักษาความปลอดภัย แล้วแบบนี้ ความปลอดภัยของประชาชนที่มาติดต่อราชการ จะอยู่ที่ใด ในเมื่อผู้รักษากฎหมายมีสิทธิ์ที่จะพกอาวุธก็คือกระบองได้ ดิ้วได้ แต่ว่าเรื่องมีดนี่ถามว่าสมควรพกไหม จะไปถางหญ้า <laughs> จะไปตัดหญ้าหรอตัดถางต้นไม้หรอมันไม่ใช่ แล้วมาก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับ ประชาชนที่มาติดต่อราชการแบบนี้ มันเหมาะสมแล้วหรือไม่ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือฝั่งของทางผู้เสียหายที่เขาแจ้งนะคะเดี๋ยวรอแล้วกันอาจจะมีการชี้แจงเพิ่มเติมจากทางเทศกิจนะคะว่าตกลงยังไงทางเทศบาลอันนี้อาจจะเป็นติดวันหยุด
อืม ครับ อืม อาใช่ๆๆๆอืม
ใช่ไหมคะเดี๋ยวรอเผื่อมีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงค่ะ